ไหมซองามเลิศล้ำบอกกาล นาฬิกาโบราณเก่าถ้วน ตุ้มกวัดแกว่งขับลานเดินเที่ยง บ่งบอกทุกสิ่งล้วนผ่านห้วงเวลา
สวัสดีค่ะจิรชยาฉายวังค่ะ วันนี้เราจะมาให้ความรู้เพื่อนๆเกี่ยวกับนาฬิกาโบราณนะคะ แขกรับเชิญพิเศษในวันนี้ก็คือคุณพ่อของเราเองค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้าลูก
คงที่คุณพ่อได้เล่าให้หนูฟังเมื่อกี้นี้ดูน่าสนใจมากเลยนะคะ ช่วยเล่าให้ฟังหน่อยค่ะ
ได้เลย นาฬิกา ที่พ่อท่องโคมให้ฟังเมื่อกี้เราเรียกว่านาฬิกาไหมซอ
อ๋อ
นาฬิกาไหมซอเนี่ย เดิมเป็นนาฬิกาที่มีการผลิต อยู่ในทวีปยุโรปและใช้ในทวีปยุโรปนะแต่เดิมก็จะผลิตกันในประเทศออสเตรีย อยู่ ที่เวียนนาก็เลยเรียกกันว่านาฬิกาเวียนนา ต่อมามีการย้ายฐานการผลิตมาที่เยอรมัน รู้ไหมเพราะเหตุใดถึงย้ายมาที่เยอรมัน
ทำไมล่ะคะ
ก็คือตัวนาฬิกาเนี่ยนอกจากตัวเครื่องแล้วสิ่งที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งก็คือตู้นาฬิกา
อ๋อ
ซึ่งตัวเยอรมันประเทศเยอรมันเนี่ยมีความอุดมสมบูรณ์ในเรื่องของป่าไม้ ซึ่งพ่อเข้าใจว่าเพื่อให้ไล่ใกล้แหล่งผลิต ของตู้นาฬิกาก็เลยมีการย้ายฐานการผลิตมาที่เยอรมันนะครับ แล้วพอต่อมา ประเทศไทยเรามีการติดต่อค้าขายกับประเทศอังกฤษมากขึ้น ก็เลยมีการนำเข้านาฬิกา เหล่านี้นาฬิกาที่ผลิตในยุโรปเข้ามาขาย ในประเทศไทยนะ ซึ่งห้างในสมัยก่อนนะที่มีชื่อเสียงก็คือห้างรัตนมาลาที่มีการนำนาฬิกาเข้ามาขายในเมืองไทยโดยผ่านพ่อค้าชาวอังกฤษ
แล้วมันอยู่ไหนเหรอคะ
อะไรนะ
ห้าง
อ๋อรัตนมาลาซึ่งปัจจุบันเนี้ยอยู่แถวบริเวณ เดียวสยามซึ่งห้างตัวห้างรื้อไปแล้วแล้วก็มีการสร้างเดียวสยามขึ้นมาแทน
อ๋อค่ะ พ่อคะหนูสงสัยค่ะคือที่ไหมซอเนี่ยดูเป็นแนวไทยๆนะคะมันไม่มีความเป็นฝรั่งเลยอะ
โอ้เป็นคำถามที่ดีมากๆเลย คงสงสัยว่าทำไมเอ๊ะในเมื่อเป็นนาฬิกาจากยุโรปทำไมถึงไม่มีชื่อ ฝรั่งเข้ามาเกี่ยวข้องเลย พ่อจะเล่าให้ฟังก็คือนาฬิกาไหมซอเนี่ย หนูสังเกตไหมจากตัวเรือนเนี่ยนาฬิกามันจะมีตุ้มอยู่สองตุ้ม
อ่า
ซึ่งตุ้มสองตุ้มเนี้ยจะทำหน้าที่ ในการ ขับเคลื่อนการทำงานของนาฬิกา และตัวตุ้มเนี่ยก็จะเห็นว่ามีเชือก ที่ร้อย เพื่อมารองรับน้ำหนักตุ้ม ไอ้เชือกที่ร้อยรองรับน้ำหนักตุ้มเนี่ยสมัยก่อนเขาจะเอา เชือกไหมที่ ของ เครื่องดนตรีซอนะรู้จักใช่ไหมซอ
อ๋อค่ะค่ะ
ก็เอาเชือกไหมของเครื่องดนตรีซอเนี่ยมาใช้ในการ ร้อยเพื่อรับน้ำหนักตุ้มนี้ก็เลยเรียกกันว่านาฬิกาไหมซอ
อืมเป็นอย่างนี้นี่เอง ชื่อหนูก็มาจากไหมซอนาฬิกา
นาฬิกาใช่ถูกต้องเลย
อ๋อ
พ่อเพิ่มเติมข้อมูลอีกนิดนึงนะนาฬิกาไหมซอเนี่ย จะมีอยู่ด้วยกันสามกลุ่มใหญ่ๆนาฬิกากลุ่มแรกก็คือเรียกว่าไหมซอตุ้มเดี่ยวพูดผิดตุ้มเดี่ยว
อ๋อ
ตุ้มถ่วงนะตุ้มเดี่ยว ซึ่งนาฬิกาเนี้ยเรียกกันอย่างหนึ่งว่าไหมซอใบ้ก็คือ
ค่ะ
มันจะเดินอย่างเดียวไม่มีการตีบอกเวลา แล้วก็อันที่สองก็คือ นาฬิกาไหมซอ สองตุ้ม สองตุ้มถ่วง ก็เหมือนกับนาฬิกาไหมซอบ้านเราซึ่งมีสองตุ้มถ่วงก็คือจะมีภาค ในการเดินบอกเวลากับภาคตีบอกเวลาด้วยกับไหมซอ สามตุ้มถ่วงซึ่งสามตุ้มถ่วงสิ่งที่เพิ่มขึ้นมาก็คือจะมีการระบบการตีพิเศษเพื่อช่วยเหลือผู้พิการ ทางสายตาเพื่อให้รับรู้เวลาด้วยนะ
อืม แล้วชื่อหนูนี่เป็นไหมซอประเภทไหนอะคะ
เออไม่ใช่ไหมซอใบแน่นอนถ้าเป็นเด็กพูดเก่งอย่างเงี้ยต้องไหมซอสองถ่วงสามถ่วงอยู่แล้วล่ะ
โอเคค่ะวันนี้ขอบคุณมากนะคะที่ให้ความรู้กับพวกเราเป็นไงบ้างคะเพื่อนๆได้รับความรู้ไม่น้อยเลยใช่ไหมคะเกี่ยวกับนาฬิกาไหมซอสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนสวัสดี